ครับสวัสดีครับจากร้านโชคทวีแทรกเตอร์อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ครับมื้อนี้ทางร้านมีสินค้ามาแนะนำนะครับเป็นแทรกเตอร์ยันมา อี เอฟ ห้าหนึ่ง สี่ ที่นะครับผม อ่าคันนี้ อ่าเป็นรุ่นแมนยูครับ จดทะเบียนปี หกสิบ ครับ มาโดยอุปกรณ์สองชิ้นนะครับเป็นมีดันดินหนานะครับตัวนี้ แล้วก็ผานหลังนะครับ ดันดินหนาเป็นดันดินหนาใหม่เลยนะครับของนาซานะครับแล้วก็ผานหลังนะครับเป็นผานหลังผานพ่วนนะครับขนาดยี่สิบสี่ห้านะครับของค่ายนาซาคือกันนะครับเป็นตัวใหม่นะครับ อ่าทำมาเบิ่งรายละเอียดกันเลยนะครับว่าคันนี้อ่าสภาพเป็นจังไดนะครับภายนอกโดยรวมนะครับ อ่าคันนี้สีสันเดิมๆนะครับผมคันนี้แต่ว่าได้ดันดินใหม่ก็ได้สวยเลยครับผม อ่าเดิมๆนะครับโดยสภาพภายนอกนะครับมันมีบุบนะครับ โดยรวมเลยงามๆครับ ลูกค้าเอาไปใส่งานพร้อมใส่งานเลยนะครับคันนี้หลังคากับบ่มีแตกเนาะครับเนาะ อ่า สภาพโดยรวม ข้างหลังสีสันเดิมๆครับเพลา พี ที โอ เต็มครับ เพลาเต็มเลย คันนี้สภาพสวยนะครับเอาไปใส่งานนี่พร้อมใส่เลยครับผม ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ชั่วโมงครับ อ่ารวมภายนอกโดยรวมโอเคแล้วเนาะครับเนาะก็ยางก็สวยอยู่เนาะครับเนาะพอได้ใส่งานอยู่ เอามาเบิ่งภายในของเครื่องครับยังไม่ค่อยตัดเลยนะครับของเครื่องตัวนี้ยังไม่ค่อย เอ่อเห็นยังเลยครับ นี่ครับเดิมมาโรงงานอยู่ครบครับ ค่านงค่าหนาสภาพสวยครับ ของแมนยูเขาจะมีพรมตัวนี้น้ำเลยครับเด้อนี่ มีพรมสวยครับมีตาแมนยูตรงนี้พร้อม ครับมีสติกเกอร์ครับ ฝาปิดฝาครอบล้อครับเป็นแมนยูครับทั้งล้อหน้าล้อหลังนะครับผม อ่าตัวนี้เป็นแบตไม้พร้อมนะครับ อ่ามาดู ของเครื่องฟังปั๊มฟังด้านขวาครับ อ่าสภาพสวยครับผมไม่มากโรงงานอยู่ครบเลยครับ น็อตท่านได้แตะเลยนะครับนี่ อ่าสภาพฟังเสียงนะครับเนาะ เดี๋ยวติดครับผมอ่า นี่เป็นมีดเดินดินหนานะครับ อ่าขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผม อ่าดูครับเครื่องเงียบครับผม อ่า สำหรับคันนี้นะครับผมอ่าเล่มทะเบียนพร้อมครับพร้อมชุดโอนนะครับผม อ่าราคานะครับ อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม อ่าตัวนี้ราคานี่ลุยงานได้เลยครับผม สามแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับอ่าเราค่าท่านไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับเบอร์ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ นะครับร้านตั้งอยู่ที่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับหาบ่ยากครับผมติดปตทได้ครับเด้อทางลงเมืองครับ หรือว่าติดมัธยมตะการครับผมลูกค้าท่านไหนก็มาทดลองขับได้ครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับกรุณากด sub กด subscribe ให้เด้อครับกดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับเด้อ อ่าคลิปหน้าถ้ามีรถคันต่อไปได้ใส่รูปส่งให้เบิ่งนี้นะครับเด้อสวัสดีครับ